สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็มาสอนวิธีการหาเงิน ห้าพัน บาทนะครับจากแอปพลิเคชัน truemoney Wallet นะครับซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับที่เขาจัดไว้ทุกคนนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการรับโค้ดอั่งเปาแล้วก็วิธีการหาเงิน ห้าพัน บาทจากคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้ทุกคนนะครับก็มาสอนหาเงินนะครับออนไลน์นะจากมือถือทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android สามารถที่จะทำได้กันทุกคนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมนะก็จะมาสอนวิธีการรับโค้ดอั่งเปาด้วย แล้วก็จะมาสอนวิธีการนะครับผมนะรับเงินฟรีเอ้ยไม่ใช่รับเงินฟรีดิก็คือเราก็คือเป็นเงินฟรีแหละนะแต่ว่าเราต้องทำงานให้กับเขาด้วยคืองานออนไลน์เนาะคือทำกิจกรรมของเขานะครับผมนะแล้วก็มีสิทธิ์นะร่วมรับเงินอยู่ที่ ห้าพัน บาทเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรานะครับมาดูในส่วนของแอปพลิเคชันนี้กันเลยนะครับให้เราทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ก่อนนะครับจากนั้นก็นับให้เรานั้นทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หลังจากที่เรากดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับ จากนั้นก็นับคุณได้รับเงินหนึ่งสตางค์จาก truemoney นะครับให้คุณกดโอนเงินให้ชื่อของเราได้แอร์ชื่อนี้เลยนะครับผมนะหรือจะเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับผมถ้าว่าคุณกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม แล้วก็นับให้คุณกดคำว่าโอนเงินนะครับแล้วก็ไม่ต้องแก้ไขในส่วนของเบอร์โทรนะจะขึ้นว่าข้อความเป็นสคอปเกมนะคุณก็กดคำว่าโอนเงินนะครับ จากนั้นก็นะครับให้คุณกดคำว่ายืนยันการโอนเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับเป็นเงินที่ทาง truemoney Wallet ได้ทำการส่งไว้นะครับ พอโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะก็คือเป็นสลิปของเรานะครับผม จากนั้นก็มันจะเด้งไปที่หน้าของกิจกรรมนะครับมันจะขึ้นว่าโอนเงินให้เพื่อนสำเร็จนะครับ จากนั้นคุณก็จะได้รับสิทธิ์อีกหนึ่งสิทธิ์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะรวมเป็นสองสิทธิ์ด้วยกันนะครับ นี่ทุกคนนะตอนนี้คุณก็จะมีสองสิทธิ์แล้วนะคุณก็สามารถกดเล่นเกมได้เลยนะครับผม จากนั้นก็นับจะมียอดเงินเข้ามา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับผมจากการที่คุณโอนเงินมาให้กับเบอร์เมื่อกี้ทุกคนนะแล้วก็ระบบก็จะทำการส่งเงินคืนให้กับคุณอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์ด้วยกันนะครับผม โอเคทุกคนนะวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมของการรับเงินฟรีนะครับลุ้นรับเงินฟรีอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับแต่ว่าต้องทำงานให้กับเขาด้วยนะครับผมนะซึ่งงานอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมเข้าระบบของผมแล้วนะครับผมนี่ทุกคนนะยินดีด้วยนะคุณได้รับคะแนนพิเศษไป ห้าพัน บาททุกคนนะก็ ใช้เวลาไปนะครับประมาณ ยี่สิบ วันนะครับไอ้ยี่สิบสาม วันไอ้ไม่ใช่เดี๋ยวยี่สิบ วันแหละเพราะว่าวันนี้ยี่สิบสองวันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมอ่าวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับก็ประมาณยี่สิบ วันนะครับตรงนี้ทุกคนนะก็สามารถที่จะ ชวนเพื่อนเข้าร่วมกิจกรรมนี้เล่นกิจกรรมนี้สำเร็จอยู่ด้วยกัน หนึ่งพัน คนนะก็เลยสามารถรับเงินได้อยู่ที่ ห้าพัน บาททุกคนนะก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้คืองานที่เราต้องทำคือเชิญให้คนมาหรือไม่ก็แนะนำบอกต่อให้คนมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ให้ครบ หนึ่งพัน คนซึ่ง หนึ่งพัน คนนี้ต้องเป็น หนึ่งพัน คนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมนี้มาก่อนนะครับผมนะ อ่าก็ถ้าเรากดแลกนะครับก็ตรงนี้นะสามารถที่จะแลกได้ครั้งละ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะไม่สามารถแลกได้ทีเดียว ห้าพัน บาททุกคนนะตรงนี้นะครับผมนะก็นะครับเดี๋ยวเราค่อยทยอยแลกแล้วกันเนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้ผมมีสิทธิ์อยู่อีกประมาณ แปดสิบสาม สิทธิ์ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะสามารถหารายได้ต่อหน้าเมื่อกี้นะครับจากการที่เราได้รับสิทธิ์มาสองสิทธิ์ใช่ไหมเมื่อกี้นะวิธีการรับเงินก็คือกดคำว่าเล่นเกมนะครับนี่ทุกคนนะกดตรงนี้เลยนะครับอ่ะ จากนั้นก็เราก็คือกดคำว่าหยุดนะครับเพื่อที่ว่าจะให้มันหยุดนะมันจะมีเงินศูนย์บาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทนะครับห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาททุกคนนะอ่ะครั้งนี้ผมได้สองบาทด้วยกันนะครับกดรุ่นต่อไปเพราะว่าผมมีอีกประมาณแปดสิบสองสิทธิ์ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ อ่าตรงนี้เราก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับผมอ่าแล้วก็กดหยุดไปนี่ทุกคนนั่นมาดูกันว่าจะได้มากี่บาทนะครับได้ศูนย์บาททุกคนนะอ่าบางที่นะครับเราอาจจะโชคดีหน่อยได้ศูนย์บาททุกคนนะศูนย์บาทไม่ใช่โชคดีหรอกคือโชคไม่ดีแหละทุกคนนะเพราะว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะซึ่งในส่วนของการถอนเงินของกิจกรรมนี้นะครับสามารถถอนได้ขั้นต่ำอยู่ด้วยกันครั้งละอ่ายี่สิบบาทนะขึ้นไปทุกคนนะยี่สิบบาทสี่สิบบาทหกสิบบาทแปดสิบบาทหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปมันเป็นเลขคู่นะถ้าเรามีเงินในบัญชีอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับสามารถถอนได้ครั้งละ อ่าสี่สิบบาทนะเพราะว่าอีกห้าสิบบาทนั้นมันมันเหลือสิบบาทเป็นเศษนะให้เราสะสมให้ครบยี่สิบบาทนะเราถึงจะสามารถถอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ ก็การลุ้นการเล่นเกมก็คือประมาณนี้เลยนะสิ่งสำคัญของเกมนี้ก็คือสิทธิ์นั่นแหละหัวใจนะที่เราต้องหาให้ได้เยอะเพราะว่าถ้าเรามีหัวใจน้อยแล้วก็เราสุ่มรับเงินแค่สองบาทสองบาทมันมันไม่ถึงหรอกยี่สิบบาทใช่ไหมเราต้องหาให้ได้เยอะทุกคนนะเดี๋ยวเรานะต้องไปหาสิทธิ์วิธีการหาสิทธิ์ตรงนี้ก็คือมาจากเชื่อมโยงกับการหาเงิน ห้าพัน บาทเมื่อกี้เลยนะครับก็มากดคำว่าชวนเพื่อนนะครับแล้วก็นี่ทุกคนเห็นไหมผมก็ได้ทำการแนะนำไปแล้ว หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับก็เขาว่าชวนเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนรับไป ห้าพัน คะแนนหรือเท่ากับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับวิธีการเชิญก็คือคัดลอก คิว อาร์ Code คัดลอกลิงก์นี้หรือจะทำการแชร์ในรูปแบบของ คิว อาร์ Code ก็ได้เหมือนกันนะไปแชร์ที่ Facebook ก็ได้ ไลน์ ก็ได้แล้วแต่เรา S ก็ได้นะก็แล้วแต่เราตรงนี้นะถ้าเราถนัดฝั่งไหนตรงไหนก็ไปแชร์ตรงนั้นนะครับซึ่งกิจกรรมเมื่อกี้นะก็คือมาที่คำว่าวิธีการเล่นตรงนี้นะนี่ทุกคนเป็นภารกิจพิเศษนะครับผมนะถ้าเราชวนเพื่อนครบหนึ่งร้อยคนนะครับจะได้ไปห้าร้อยบาทถ้าเราชวนเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนรับไป ห้าพัน บาททุกคนตอนนี้ก็ผมก็ทำสำเร็จทั้งสองภารกิจแล้วทุกคนนะก็รวมเป็น ห้าพันห้าร้อย บาทถ้าใครทำสำเร็จตรงนี้จะได้ไป ห้าพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมเงินที่คุณได้จากการสุ่มรับเงินฟรีตรงนี้อีกนะครับผมนะ แล้วก็ประวัติการชวนนะครับ อันนี้ทุกคนนะที่ผมบอกนะบางทีเราชวนเพื่อนแล้วครบ หนึ่งพัน คน แต่ว่าเพื่อนที่เราชวนนั้นก็คือเป็นเพื่อนที่เขานั้นทำการ ตอบรับของคนอื่นแล้ว คือไปเข้าร่วมกิจกรรมนี้ของลิงก์คนอื่นแล้วนะ ก็เราก็จะได้เราก็จะไม่ได้สิทธินะ เหมือนนี้คือรอการตอบรับทุกคนนะ อันนี้คือเรายังไม่ได้รับคะแนนนะ ก็คือเขาไม่ได้ตอบรับจากเรานะ ก็อันนี้คือรอตอบกลับนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่คนนะ ตอบกลับแล้วอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับสามสิบเอ็ด คน แล้วก็ตอบรับไม่ได้ก็คือคนที่ไปร่วมของคนอื่นแล้วอยู่ที่ สองพันสิบเจ็ด คนเลยทีเดียวตรงนี้นะครับผมนะ อ่า นี่ทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือในส่วนของการเล่นนะครับ ประวัติการเล่นที่ผมเคยรับเงินมาก็อันนี้เลยนะ เราไปเล่นกิจกรรมนี้มาไปสุ่มมานะครับ ได้รับมากี่บาทนะ เขาก็จะขึ้นตรงนี้ว่าคะแนนที่เราได้รับมา ศูนย์ บาท ห้า บาท สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ก็จะขึ้นตรงนี้นะ เท่าที่ผมเล่นมายังไม่เคยได้ หนึ่งร้อย ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับผมนะ อ่ะ นี่ทุกคนนะ เมื่อกี้ก็มันไม่ได้อะไรคือเป็นศูนย์คะแนนก็คือจะได้คำว่าไม่ได้คะแนนเนาะ ห้า บาท ไม่ได้คะแนน สอง บาท อันนี้ ห้าพัน บาท เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหม ห้าพัน บาทที่เราได้รับมาเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเลยทุกคนนะ อัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องนะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ทั้งหมด หนึ่งพัน คนด้วยกัน หนึ่งพันสามสิบเอ็ด คนหรือเปล่าเมื่อกี้นะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับเมนูที่คำว่าเงินที่แรกก็คือเป็นเงินที่เราเคยถอนเงินมาแล้วเนาะ ผมก็ถอนเงินมาแล้ว เก้าร้อยแปดสิบ บาท เก้าร้อยแปดสิบ บาท สามร้อยสี่สิบ บาท หกสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท สองร้อยยี่สิบ บาท หกสิบ บาท ยี่สิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าร้อยสี่สิบ บาท อันนี้คือเป็นเงินที่ผมเคยถอนเงินมาแล้วจากกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวนะครับ ฉะนั้นก็ถ้าใครสนใจรีบไปเล่นนะครับ กิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ สิบเก้า เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่มนะครับ ห้าสิบเก้า นาทีด้วยกันนะ ยังเหลือเวลาอีกเยอะเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาแจกซองอั่งเปากันต่อเลยนะครับผม สำหรับวิธีการรับซองอั่งเปาก็ให้เรามาที่ช่อง YouTube นะครับ ANC Studio นะครับ จากนั้นก็ให้เรากดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะว่าจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปต่อไปทุกคนนะ ก็อ่าขออภัยด้วยเมื่อกี้ทุกคนนะ อ่า ตรงนี้ทุกคนนะก็ให้เรากดลิงก์กดและอีกสองลิงก์นะ กดคำว่าและอีกสองลิงก์นะครับ กดเข้าไปเลยนะ เมื่อกี้ลิ้นพันเมื่อกี้ทุกคน อ่า แล้วก็ตรงนี้ทุกคนนะก็ก็ให้เรากดคำว่าเว็บไซต์กรอกโค้ดอั่งเปานะครับ อ่ะ ต่อมาก็ให้เราทำการนับกรอกโค้ดอั่งเปาตามผมเลยนะครับ โค้ดอั่งเปาในคลิปนี้นะครับ ก็ประกอบไปด้วยอะไรเอ่ย B N W สอง สาม หนึ่ง สอง สอง สี่ Y T A C นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ B N W สอง สาม หนึ่ง สอง สอง สี่ Y T A แล้วก็ สี่ นะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มคำว่า Search นะ อย่าลืมนะกรอกโค้ดให้ถูกต้องด้วยนะ กด Search ไปปั๊บ ถ้าโค้ดมาถูกต้องแล้วก็เหมือนกันเลยนะ มันก็จะพามาที่หน้าซองอั่งเปาแบบนี้นะครับ ช่องนี้รีบเลยนะครับผมนะรีบเลยใส่เบอร์ truemoney wallet ของคุณทันทีนะ จากนั้นก็กดคำว่ารับซองเลยนะครับ แล้วก็เงินก็จะถูกโอนไปยังเบอร์ truemoney wallet ของคุณทันทีนะครับผมนะตรงนี้เนาะ คุณก็จะได้รับเงินเข้ามานะครับผมนะ ก็อินชาอัลลอฮ์นะถามว่าใครทันก็ยินดีด้วย ถ้าใครไม่ทันก็รอรับครั้งต่อไปต่อนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้ทุกคนนะถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วย แล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ